สวัสดีครับ มื้อนี้ทีมงานบ่าวภูไทมาหาปลาอยู่สระครับ หาปลากินเท้ง เอาจารย์ เจ้ากะดึงแหลงต่ำๆ เด้
มันเสร็จแล้วนะ หลุดบ่ลูกนี้
ครับ ย่างล่างกันมาเลย
ขอรับ ครับผม
<laughs> เอามาเป็นตะปลาไม่ได้เด้ เจ้ากะล้างก็เด้ แหกะ
ขี้ตมทั้งเบิดเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ ปลาเต็มแหนึง เจ้ากะล้างขี้ตมจุ่มล้างๆ เด้
พูดเลยไหมครับ
ฝาว
เจ้ากะ ปลากระเดิดนะครับ
ครับ ปลาขาวนี่ โอ้ย ผลงานค่อยเนี่ย ได้ปลาสูดกับปลาตะเพียนใหญ่อยู่ได ว่าบาค่อยหลาย
บ่ ค่อยลงมาดิ
ก็ได้อยู่ ปลากระด้องเซลอยู่หลายแท้ เจ้ากะจุ่มล้างก่อน แล้วค่อยเด้ แหกะ ครับ นี่ได้ปลาตะเพียนกับปลากดเหลืองพอครับนี่ มีปลาค่อปลาดุกพร้อมครับ อยู่สระมีฮอดปลาดู ได้ปลาดูพร้อมครับนี่ ถืกแหคือเดียว โอ้ ล้ม นี่ครับ ได้ปลาดูใหญ่พร้อมนี่ อู้ ปลาดูใหญ่ ถืกแหครับเนี่ย อยู่ในสระนี่แหละ กำลังแกงปลาครับตอนนี้นะ แกงปลาเสิร์ฟผักเน่า ใส่มาละแบนทีม
ครับ มันจะมีแต่ญาติ
ครับ
ขอรับ ครับผม
แกงปลาเสิร์ฟผักเน่าครับตอนนี้ แซ่บๆ ทีมงานบ่าวภูไทครับ
ว้าย นี่ครับประตูเจ้าของเลย
เฮ็ดเผือ
ให้ยาไปถึงนิ้ว
เจ้าทีมเขาไปเลยที
ปลาบู
ปลาบูซิเลอร์นะปลาซักเกอร์ค่อยจี้นะ ค่อยจี้ไว้แล้วก็ ค่อยจักยากไปพุ่นละลบมาเป็นขี้เถ้า
ย่าไปภาค
ถ่าย
เออดำปื้อๆอยู่
ย่าไปภาคเดียวนะ
ภาคเผือ
ไม่ภาค ภาคมันภาคดีอยู่
เป็นอยู่ว่าปีงปลาเนี่ยจะเจอได้
โอ้ป่าปัดน้อยไปข้างหน้าเบิ่งไม่ปีปัดจุดอาเลย
โอ้ยพ่อลูกเมแล้วแต่
ปิ้งปลาเด้อปิ้งปลาเด้อ
ผู้ตั้งเป้ามึง มีจังมึงครับ วันโมนเด้อวันโมนเด้อ
มาเลยครับ จัก
ไม้แดงร้อนไม้แดงร้อนมันได้ตัดได้อยู่
ได้
ได้ครับ
เออครับ
มีคนเลยค่ะ
เอ๊ะจักมุ่งก็เป็น
คืออะไรเนี่ยมาคือเฮาคือเฮาเหรอคนในนี่แหละ
มาเด้อไอ้น้องเด้อกินข้าวนำเดียวเด้อแกงปลาซื้อพวกเน่า
กับค้อนอะไรล่ะที่ก้อน
รถยนต์เข้ามานี่แหละผมละ
<laughs>
เจ้าหยุดก่อนเลยเจ้านะยกรถห้ามโลด
นี่ว่ะ
ปิ่งกัด ได้ปี
เอาซียาสูบนะเสื้อนะ มาเด้อกินข้าวเด้อไอ้น้องเด้อ
ถือไว้โอ้ยโอ้ย
อย่ากู อย่าแล้วกูยิงดื้อเลย
เออ
เออมือมันปกติพาเพลลง
นั่ง
ทำไมอีกล่ะ ครับ
เอานั่งไปนั่งไปนั่งไป
มากินข้าวมากินข้าว
เห็นหน้าหมอ ในปัญหาในห้องมัดปอ
อืม
ในผ่านกินในกินไข่กินไข่ เออผู้ใหญ่กินเด็กน้อยมันต้องกิน
ตัวยังน้อยลงอูนของเขา เยอะอีกข้าวนมแต่เขาอีผ้าเจ้าคือ
ไม่ห้อยย่ำเนาะ
บ้ายแก้บ่ได้เขาจะพายเขาง่ายนะ
กินข้าวเยอะไอ้น้องเด้อ
จากบอกไม่
เจ้าของ
แกงปลาซื้อพวกเน่า
หิวก็หิว
เอาคำเข้าอยู่บ่
เอ๊ะเลย
เอาคำเข้าอยู่
จำไม่ค่อยเบิ่งจะขำนะ
โอ้ยสาสูตรแล้วแซ่บหน่อย
เมื่อวานนี้ขึ้นฮอดอยู่ในแกงปลาซื้อพวกเน่านะอยู่ในกองเหย้านะ
เอาหน่อยให้มัน
แซ่บแซ่บ
กินครับ
ในตาเลยสดอยู่
ครับเด็ดกูดเลย ไอ้บ่อ
แซ่บลึก
เพื่อแกงวะ ฝีมือดี
ทิมเลยซื้อทิมทิมทิมนี่นะ
เรียกว่ามันง่ายแก่
คำไม่ได้แม่งกีฬาคำไม่ได้แม่งกีฬานี่มันอะไรโอเค
เนี่ยมันลอยไปพุ่นหรอ